วันนี้เราอยู่ที่ประเทศนอกนะคะ
ประเทศอะไรอ่ะ
ดูไบ
<laughs> ดูไปนะทุกคนเนี่ยเออ อืมตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศนอกนะ
ประเทศอะไร
อืมปักกิ่ง <laughs> อืมปักกิ่ง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องบีเล่
สวัสดีค่ะ เอิร์นเน่ channel วันนี้เราจะมาแข่งกันกิน
channel คือ มาม่าเผ็ดนะอืมมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะ
อืม ใช่แล้ว
อืมเผ็ดจริงๆนะทุกคนเผ็ดตั้งแต่ต้นคลิปอีกเดียวอ่ะ โอ้โห
มา
มา
ไม่ต้องพูดเยอะพร้อมยัง
ไปเราไปดูตอนทำเสร็จเลยดีกว่า
ไป
โอเคไป โอเคครับเราก็ทำเสร็จกันแล้วนะครับอือ
นี่มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก
มาเรามากินแข่งกันดีกว่าจะกินแข่งกันนะครับอืมใครจะหมดก่อน
โหเรา
ดูทุกคน
โห ดูสี
มา
มา
เริ่มมานะอืมใครหมดก่อนมาดิ อืม อืม
หืม
คำเดียวก็รู้เรื่องแล้วทุกคน
หืม
อืม อ่าเริ่มมาละเริ่มมาละ เริ่มมาละ
อะไรเริ่มมา
อืม
น้ำตา
พริกเน่าแล้วทุกคน อืมวันนี้เราอยู่ ที่เอ่อฟินแลนด์นะครับทุกคน
ป่าละเมาะ
อืมเราอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะเออจริงๆ
เราอยู่ที่ประ เราอยู่ที่ประเทศนอก
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองนอก หรือว่าประเทศนอก
นอกแหละ
อืมประเทศอะไร
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะหนึ่งสองครับ
วันนี้เราอยู่ที่ประเทศนอกนะคะ
ประเทศอะไรอ่ะ
ดูไบ
<laughs> ดูไปนะทุกคนเนี่ยเออ อืม
หืมเผ็ดอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศนอกนะ
ประเทศอะไร
อืมปักกิ่ง <laughs> อืมปักกิ่งอืม เออไม่ไหว อ่า
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
เฮ้ยมาแล้วขึ้นจมูก อ่า อ๋อ
น้ำน้ำ
มีไอเทมช่วยนะครับทุกคน อืมอ่า อ๋อไม่ไหว เหลือเยอะเลย โอ้ย ไง
โอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ยเพิ่งกินเอง อืม อืมพอแล้ว
โอ้ยขอยอมแพ้
ยอมอะไร
ไม่ไหวอะเผ็ด
โฟร์โมสนะครับทุกคนเข้าได้
เฮ้ยไม่เขาเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่าย
นี่อนมนี่ก็ได้อนมนี่ก็ได้ไม่มีใครรู้นะทุกคนอืม
เขาไม่ได้จ่ายเจ้านะ
นี่ครับผู้สนับสนุนหลักเราอย่างเป็นทางการนะครับ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ แล้วนี่ก็
ฝาเขียวฝาเขียวอันนี้อันนี้อันนี้หลอดฟ้าหลอดฟ้า
เราผู้สนับสนุนเราอย่างเป็นทางการนะ อืมเนี่ยอืมไม่ให้เห็นไม่ได้นะเป็นเสื้อไปเลย
เขาจ่ายเหรอ
หืม
เขาจ่ายเหรอ
โอเคอร่อยมากเลยทุกคน
เฮ้อจ่ายเอง
หมดแล้วทุกคน มีมีอีกสักสิบกล่องไหม
หืม หมายถึงนม
ฮะ
หมายถึงนม
อ้าย โอ้
โอ้ เผ็ดอู้
โอ้ ไม่ไหวอ่ะ
หืม
โอ้
ขอน้ำหน่อย
ฮะ
น้ำน้ำน้ำ
น้ำ
น้ำน้ำน้ำเปล่า
น้ำอะไรหรอ นะอ้าน้ำเปล่า น้ำเปล่า
หยิบน้ำเปล่าหน่อย
น้ำเปล่า
เร็ว
น้ำเปล่า
อืม
นะอู้อะไรหรอ อะไรน้ำเปล่าเหรอ
กินน้ำเปล่าหน่อย
ไหนน้ำเปล่าเหรอ
เร็วไม่ไหวแล้วเผ็ด
ไหนน้ำเปล่า
น้ำเปล่าข้างล่างอ่ะ
ไหนหรอ โอ้เผ็ดโอ้เผ็ดคอ อ่า เฮ้ยไม่ได้โฆษณานะคนนี้ไม่ได้โฆษณานะฮะ
เอามา
อะไร
เอาน้ำมาเก็บทำไมเรา
อัน ไม่ได้โฆษณา
หืม
อย่าไปหาซื้อกินนะครับผมอือ
หืมกินกินเข้าไปได้เนาะ
อ
เผ็ดไหมื เผ็ดไหมเผ็ดไหม
ม อืม อ๋ออ๋อกันจริง
โอ้ยปืนเผ็ดมากนะทุกคน อย่าไปหาซื้อนะยี่ห้อเนี่ยอย่าไปหาซื้อ
นี่เขาว่าเผ็ดแบบโอ้โห
ความเผ็ดระดับแบบโหเผ็ดที่สุดในโลกคิดดู
เผ็ดที่สุดอะ
อย่าหาซื้อกินนะทุกคนเนี่ยเนี่ย
ว้า โอ้ โอ้ เนี่ย
ตอนแรกบอกว่า ตอนแรกบอกว่าอะไรนะ
เออ เออ
อยากอยากลองสักกี่กล่องสิบสิบกล่องเนาะ
เออ อ่ะกินกินดู
ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
เออ
เหมือนโดนอะไรตอดปากอะทุกคน
โอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว
หืม
อ่า
นี่นะทุกคน
Nope. เออ อ่า อืม อืม อ่า
อ้าย
เออเป็นหัว ฮะ สู้ไหม
ไม่สู้
ฮะ
สู้
ว้าวโอ้ย อืม คือเปลี่ยนได้ใจนะทุกคนเอาอีกแล้วนะ
ซอสเค็มแต่ดี แต่นี่ดีแต่เค็ม
เอาละครับทุกคนอ่า อืมอืม
หืม
อ่า
เผ็ด
อืมอ่า
คือ ขึ้นชื่อว่าเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะเผ็ดขนาดไหนอ่ะเอาอีกไหมเอาอีกไหม เออเอารวมเอารวมกัน
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆเออ เออ อืม
บอกทุกคนไปว่า รสชาติไงมีแต่ความเผ็ดหาความอร่อยไม่เจอ
อูมามิอย่าไปหาซื้อกินนะ อ๋อ
ไม่ แสบคอ
เออ
พอยัง
แล้วอีกคลิปโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
แชร์ ใครให้เราด้วยนะครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อน
อย่าเพิ่ง ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
โอ้ย หัว
โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน
จบคลิปนี้ต้องไปหาหมอแล้วล่ะ
อย่าไปซื้อกินนะนี่ขนาดชอบกินเผ็ดนะเนี่ยโอเคนะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย